สำนักธรรมอี้ทงตึ้ง โดยอาจารย์ธรรมสรณ์ อิสราพินิจค่ะ อาจารย์คะวันนี้อยากจะรบกวนถามคำว่าวาสนาค่ะ ว่าคนเราอะค่ะ เอ่อ คนที่มีวาสนาหรือไม่มีวาสนาเนี่ยความหมายคือยังไงอะคะอาจารย์
เอ่อต้องก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจคำว่าวาสนาก่อนนะครับคำว่าวาสนาเนี่ยก็ หมายถึงความเคยชินของแต่ละคน ถ้า ผู้ที่เกิดมานะครับ อยู่กับความเคยชินที่สุขสบายเราก็เรียกว่าเป็นคนที่มีวาสนาดีใช่ไหมฮะ ส่วนคนที่อยู่ในฐานะครอบครัวที่ค่อนข้างจะลำบากแล้วก็บอกว่าวาสนาเนี่ยไม่ดีนะครับแท้ที่จริงเนี่ยคำว่าวาสนามันก็
ค่ะ
เปรียบเหมือนความเคยชิน
ค่ะ
ของคนเราเนี่ยนะครับว่าเราอยู่ในสภาพอะไรนะครับแล้วก็ เราต้อง บางคนอาจจะมองเราอาจจะ อาจจะดีก็ได้บางทีเราอาจจะมองเขาร้ายก็ได้
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลนะครับเป็นเป็นการเฉพาะคนนะฮะส่วนตัวนะครับในหลักของธรรมพยากรณ์เนี่ย
ค่ะ
เราสามารถดูถึง วาสนาของคนเรานั้นเนี่ยว่า ดีร้ายอย่างไร
ค่ะดูยังไงคะอาจารย์
ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนนะคำว่า คำว่าชะตาของคนเราจะดีร้ายเนี่ยมันคืออะไรก่อน
ค่ะ
นะครับเราจะตัดคำว่าวาสนานั้นออกไปเนื่องจากว่ามันเป็นความเคยชินของแต่ละคน
ค่ะ
เพราะว่าสรรพสิ่งบนโลกใบนี้นะครับไม่ใช่ว่าจะอยู่ยั่งยืนยงนะครับได้ตลอดกาล มันวันหนึ่งมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้น ตามหลักของโหราศาสตร์เนี่ยเราก็จะมองถึงภาวะนะครับความ สิ่งที่เกิดมามีภูมิไหม ภูมิในที่นี้หมายถึงว่า ภูมิในสิ่งที่เขาจะต้องต้องเผชิญนะครับ กับประสบการณ์ต่างๆนะครับถ้าคนเราเนี่ยนะครับไม่เคยผ่านร้อนหนาวมาเลยนะครับเวลาไปเจอความทุกข์หนักๆเนี่ยชีวิตก็อาจจะไปได้ลำบากมากนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้คำว่าวาสนาของคนเรานั้นเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งบางคนเราต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่า ไม่ใช่ว่าคุณอยู่ดีๆมันจะดีตลอดไปนะครับหรือว่าคุณจะร้ายคุณก็จะร้ายตลอดไป นะครับเราก็สามารถที่จะ วิเคราะห์แล้วให้คุณเนี่ยได้ปรับตัวนะครับการปรับตัวได้เนี่ยเราเรียกว่ารู้เท่าทัน
ค่ะ
นะครับในสิ่งที่เลวร้ายในอนาคตอาจจะเกิดใกล้ๆเราไม่รู้หรอก นะครับแต่ว่าถ้าเราดูแล้วเนี่ยในปีนั้นเดือนนั้นเนี่ยคุณคุณจะต้องระวังอะไรนะครับไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะตรวจสอบได้ นะครับเพราะคำว่าวาสนาเนี่ยมันเป็นเพียงคำกลางๆเข้าใจนั่นเองก็อยากให้ทุกคนเนี่ยนะครับ ควรจะต้อง ตรวจสอบแล้วก็ ดูว่า อนาคตข้างหน้านั้นจะเป็นอย่างไร
ค่ะในหลักโหราศาสตร์ธรรมพยากรณ์ค่ะบางคนก็จะบอกว่าโอ้ยไอเนี่ยเกิดมาแบบคือคุณวาสนาดีโชคดีตลอดอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์เป็นไปได้ไหมคะ
เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่ามนุษย์เราเกิดมาทุกท่านนะครับก็เรียกว่าอยู่
ค่ะ
ก็ได้อยู่บนโลกอนิจจังนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ทางโหราศาสตร์จีนเนี่ยเวลาเราวิเคราะห์ผมก็จะวิเคราะห์ธาตุดินนั้นนะเป็นสิ่งสำคัญ
ค่ะ
เพราะธาตุดินเนี่ยเป็นตัวหนึ่งซึ่งเป็นตัวหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นการเก็บนะฮะเป็นเก็บสิ่งต่างๆที่คุณนั้นเนี่ย ได้ทำมานะครับไม่ว่าจะเป็นกรรมดีนะครับหรือกรรมชั่วก็ตามสิ่งเหล่านี้มันก็จะไปแสดงผลออกมาเมื่อถึงเวลา มันก็จะแสดงออกมาว่า ผลผลกรรมอันนั้นเนี่ยคืออะไร นะครับเพราะฉะนั้นบางคนก็เพราะความเข้าใจผิดเลยคิดว่าเออวาสนาเขาดีทำไมเขาไปทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะเพราะว่าเขาเข้าใจคำคำว่า วาสนานั้นไม่ถูกต้องนะครับจริงๆแล้วเนี่ยโชคชะตาของคนเรานั้นเนี่ยนะครับเมื่อเราทราบว่ามีขึ้นมีลงธาตุดินนั้นเนี่ย เปรียบเสมือนเป็นตัวบ่มเพาะนะครับเรียกว่าบ่มเพาะทั้งอินทรีย์ด้วยแล้วก็พฤติกรรมด้วยเพราะฉะนั้น การบ่มเพาะเหล่านี้มันก็จะเก็บเก็บถึงวันหนึ่งเนี่ยนะครับก็แสดงออกมานะอยู่ในรูปต่างๆไม่ว่า จะไปผลข้างเคียงอยู่ที่ว่ากรรมที่คุณก่อนั้นเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่มันดีร้ายอย่างไรและจะไปส่งผล ถึงใครบ้าง
ค่ะ
อันนี้ ธรรมพยากรณ์เราก็ สามารถวิเคราะห์ได้
ค่ะ
สิ่งหนึ่งเนี่ยที่ดีที่สุดก็คือว่าเมื่อเราวิเคราะห์ได้แล้วเนี่ยนะครับ ผู้ที่มารับผู้ที่เจ้าของดวงชะตานั้นเนี่ยนะครับก็ควรจะต้องเป็นผู้ฟังที่ดีนะครับตามหลักของอยู่ในบทของมงคลสามสิบแปดประการนั้นเนี่ยถ้าเรารู้จักเป็นผู้ฟังที่ดีแล้วก็ยอมรับการแก้ไขต่างๆเนี่ยชีวิตเราเนี่ยผมเชื่อว่า
ค่ะ
จะดีขึ้นได้นะครับเพราะว่าเกิดมาทุกคนก็มาแก้ปัญหาทั้งสิ้น
ค่ะ
นะครับไม่ใช่มีเกิดมาแล้วสามารถ สะดวกสบายนะมันไม่มีหรอกครับ
เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าวาสนาคนเราค่ะมันมีช่วงที่ดีและช่วงที่ไม่ดีค่ะอาจารย์ช่วงที่วาสนาเราไม่ดีอาจจะเรียกว่าดวงตกได้ไหมคะอาจารย์
อ่าก็ก็เขาก็ภาษานั้นก็ก็เรียกว่าดวงตก
ค่ะ
จริงๆเนี่ยมันก็
เราจะมีวิธีแก้ไขยังไงคะอาจารย์
คือเวลาเราจะเราเรื่องดวงชะตาเราต้องบอกว่า อ่าเราต้องมองว่าดวงที่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ดีกว่า
ค่ะ
นะครับเออแล้วดวงอ่าชนิดนี้มันคืออะไร คือตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้โชคชะตาของคนหรือว่าดวงชะตาของคนเนี่ยก็ควรจะต้องเป็นเช่นนั้นก็แปลว่าอะไรก็แสดงว่ามันก็จะต้องมีคุณความดีบ้างในในดวงชะตานะฮะไม่ใช่โอ้โหเกิดมาเนี่ยอับจนเลยตกตกระกำลำบากนะฮะเอ่อเรื่องเหล่านี้เนี่ยนะครับมันก็ต้อง ซึ่งอนาคตเราก็มี มีการจะบอกกล่าวนะว่าเกิดมาเนี่ยเกิดแต่กรรมเกิดมาจริงๆเนี่ยไอ้คำว่ากรรมเนี่ยมาถึงมีแต่กรรมดีกับกรรมชั่วสองอย่าง
ค่ะ
นะครับไม่ใช่ว่าเป็นกรรมร้ายเพราะกรรมมันก็เป็นการแบ่งแยกอีก
ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ หากมีประโยชน์นะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อติดตามเราเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สนใจพยากรณ์ดวงโหราศาสตร์แบบจีนนะคะ สามารถติดต่อเราได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง หนึ่ง หก หนึ่ง หนึ่ง สี่ หรือจะเป็นช่องทาง ไลน์ แอดนะคะ หรือจะเป็นช่องทาง YouTube ค่ะ ฝากข้อความไว้ได้ หรือจะติดต่อมาทางแฟนเพจนะคะ ส่งข้อความมาหาเราได้เลยค่ะ รายละเอียดต่างๆขึ้นอยู่ใต้คลิปนะคะ